สวัสดีครับ FC ทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องช่างบ้านนอกด้วยนะครับ ก็ ช่วงนี้ไม่ค่อยได้มีเวลาทำคลิปเลยนะครับ เดี๋ยววันนี้นะครับ ผมจะ พามาทบทวนความจำนะครับ ในเรื่องของการต่อระบบไดชาร์จนะครับ เพราะว่าบางทีพี่ FC บางท่านยังสงสัย ยังไม่เข้าใจนะครับว่า วิธีการหาสายหลอดนะครับ บางทีเราเปลี่ยนไดใหม่เปลี่ยนไดใหม่จากคัทเอาท์นอกเป็นคัทเอาท์ในตัวจากคัทเอาท์ในตัวเป็นคัทเอาท์นอกอย่างเงี้ยนะครับ ต่อไม่ถูกเส้นไหนสายหลอดเส้นไหนอะไรยังไงจะหายังไงนะครับ ก็ เพื่อนๆพี่ๆนะครับ เพื่อนช่างนะครับ เตรียมนะครับ กระดาษนะครับ กับปากกานะครับ ให้พร้อมเลยนะ เตรียมกระดาษกับปากกาให้พร้อมเลยนะ เดี๋ยวเราจะมาเลคเชอร์นะครับเลคเชอร์สิ่งที่ควรจำ ว่าวิธีการหาสายหลอดเราจะทำยังไง เราจะเริ่มกันที่วิธีหาสายหลอดจากตัวรถกันก่อนนะครับ หาจากตัวรถก่อนว่าเส้นไหนเนี่ยมันเป็นสายหลอด ที่ ไปโชว์หน้าปัดรูปแบตเตอรี่นะ เดี๋ยวเราจะเลคเชอร์กันนะครับ วิธีหาสายหลอด ที่ตัวรถนะ เขียนเลยนะครับ วิธีหาสายหลอดที่ตัวรถ หาที่ตัวรถนะครับ เขียนไปพร้อมๆกันนะครับ วิธีหาที่ตัวรถ ไม่ว่ามันจะเป็น1 pin 2 pin 3 pin 4 pin หรือกี่ pin ก็แล้วแต่นะครับ มันจะมีสายหลอดไฟอยู่แค่1เส้นเท่านั้นนะครับ1เส้นเท่านั้น แล้ววิธีที่เราจะหา เราจะใช้ test lamp นะครับ เราต้องมี test lamp แบบนี้นะครับ ใช้มิเตอร์หาไม่เจอนะครับ ใช้มิเตอร์หาไม่เจอ ส่วนมากเวลาที่ผมใช้จากประสบการณ์นะครับ ผมจะใช้ test lamp test lamp นี่คืออัจฉริยะที่สุดแล้วครับ ง่ายที่สุดแล้วก็ทำง่ายหาอุปกรณ์อะไรมาทำได้ง่ายนะครับ วิธีที่1นะครับ test lamp มันจะมี2ทาง เลคเชอร์ไว้นะครับ มันจะมี2ทาง ทางหนึ่งเป็นปากคีบ เราทำไว้แบบคีบบวกก็ได้คีบลบก็ได้นะครับ อีกทางหนึ่งก็จะเป็นหลอดไฟแบบนี้ แล้วก็มีปลายเอาไว้จิ้มเช็คฟิวส์นะครับผมเคยอธิบายไปแล้วนะเรื่อง test lamp หนึ่งนะครับหนึ่ง หนึ่งโอ้ยเมจิกก็ไม่ออก ใช้ เดี๋ยวนะครับเมจิกไม่ออก ใช้ปากคีบ test lamp ไปคีบ ที่ ลบหรือว่าตัวถัง รถนะครับ 2นำปลายอีกด้านหนึ่ง ของ test lamp นำปลาย อีกด้านของ test lamp ไปจิ้มนะจิ้มที่ ปลั๊ก ทีละเส้นทีละเส้นนะ ทีละเส้นนะแต่ว่าเราต้อง เปิด on กุญแจก่อนนะครับ3เปิด on กุญแจไว้ เปิด on กุญแจ ไว้นะครับเปิด on กุญแจไว้ เปิด on กุญแจไว้ด้วยนะ จิ้มก็คือทำยังไง นี่แบบนี้นะ สมมุติว่า ตัวนี้เป็นปลั๊กที่มาจาก ตัวรถนะเนี่ย4 pin ก็ยกตัวอย่างให้เป็นวีโก้ หรือว่ารถเก๋งแอลติสหรือว่าอะไรก็แล้วแต่ที่มันเป็น4 pin อ่ะ เอาไอ้ตัวเนี้ยไปคีบที่ตัวถัง หรือว่าไปคีบที่ขั้วลบของแบตเตอรี่หรือน็อตตรงไหนก็ได้ที่มันลงโค้งอ่ะคีบไว้ปั๊บ แล้วก็ไปเปิด on กุญแจปั๊บ มันมีอยู่4ปลั๊กจิ้มเข้าไปก่อน1ปลั๊ก แล้วก็เดินไปดูที่หน้าปัด รูปแบตเตอรี่ขึ้นไหม ไม่ขึ้นเปลี่ยน มาอีกปลั๊กหนึ่ง ขึ้นไหม ไม่ขึ้นเปลี่ยนมาอีกปลั๊กหนึ่ง ใน4ปลั๊กเนี่ยมันต้องขึ้นนะครับมันต้องขึ้นนะครับเมื่อมันขึ้นปุ๊บปลั๊กใดปลั๊กหนึ่งเราก็จะได้ สายและสายสีอะไร สายสีอะไรเลคเชอร์ไว้สมมติว่าได้สายสีเหลือง สีเลคเชอร์ไว้จะได้สาย สีเหลืองเลคเชอร์ไว้ เสร็จปุ๊บ เราก็จะได้และสายหลอดที่อยู่ที่ตัวไดถ้ามันมี4ปลั๊กเรารู้และสายหลอดอยู่ที่ตัวได มันก็จะต้องมี ไฟตรง1ปลั๊ก1เส้น ไฟสวิตช์อีก1เส้นก็เท่ากับว่ามันจะต้องมีไฟมา2เส้นนะครับอีกเส้นหนึ่งมันอาจจะไม่ได้ใช้หรือมันอาจจะไปเข้า ECU อะไรก็แล้วแต่ นะครับหลักๆ4 pin จำไว้นะปลั๊ก4 pin เลคเชอร์ไว้เลยข้อที่5ปลั๊ก4 pin จะมี ไฟมา2เส้น ก็คือตรง1เส้น แล้วก็ไฟสวิตช์เมื่อเปิด on กุญแจอีก1เส้น เส้นที่3ก็คือสาย หลอดไฟรูปแบตเตอรี่คือเส้นที่3นะครับส่วนอีกเส้นหนึ่งไม่ต้องไปสนใจมันอาจจะใช้หรือมันก็ไม่ใช้นะครับมันจะไม่มีมาครบทั้ง4ปลั๊กหรอกนะครับ ปลั๊ก3 pin ปลั๊ก3 pin ยิ่งง่ายเลยปลั๊ก3 pin ก็คือมีไฟตรงมา1ไฟสวิตช์มา1สายหลอดมา1ปลั๊ก2 pin ล่ะปลั๊ก2 pin ก็ง่ายเข้าไปอีก ก็มีไฟสวิตช์มา1เส้น สายหลอดอีก1เส้น บางคันก็อาจจะเป็นไฟตรงก็ได้มา1เส้นสายหลอดอีก1เส้น วิธีเช็คทำยังไง ก็ทำเหมือนเดิมเลย เอา test lamp เนี่ยไปคีบที่ขั้วลบแล้วเราก็เปิด on กุญแจจิ้มดูมีไฟมาไหมถ้าหลอดไฟติดก็แสดงว่ามีไฟมาจิ้มดูอีกเส้นหนึ่งเปิดกุญแจมีไฟมาไหม ถ้าหลอดไฟติดก็แสดงว่ามีไฟมา ถ้าไม่มีไฟมามีไฟมาแค่เส้นเดียวไฟตรงเปิดกุญแจแล้วไฟไม่มาทำไงก็ไปเช็คฟิวส์ฟิวส์ขาดไหมถ้าฟิวส์ไม่ขาดมันต้องมีไฟมาถ้าฟิวส์ไม่ขาด แล้วไฟไม่มาให้สันนิษฐานไว้ก่อนว่าสายขาด ง่ายเลยนะครับง่ายๆนะครับ แล้ววิธี เมื่อเราได้ เมื่อเราได้สายหลอด ที่ตัวรถตัวปลั๊กที่รถแล้วทีนี้ เราจะหาสายหลอดจากไดได้ไง เราจะหาสายหลอดจากไดได้ไงสมมุติว่า ไอ้ปลั๊กที่ตัวรถเนี่ยมันมี4 pin แต่ไอ้ไดที่เราซื้อมาเนี่ย ที่เราเปลี่ยนเนี่ยจะไดอะไรก็แล้วแต่มันดันมี3 pin คุณจะต่อยังไงงงทีนี้เอาไอ้ในตัวรถมี4เว้ยแต่ตัวไดที่ลูกใหม่มี3เราได้แล้วนะเราได้ไฟเราได้สายหลอดในนี้แล้วนะไฟตรงได้แล้วนะไฟสวิตช์ได้แล้วนะในนี้นะผมบอกแล้วนะก็ไม่งงนะ ในตัวรถอ่ะเสร็จปุ๊บเราก็ไปหาที่ไดวิธีการหาที่ไดวิธีการหาที่ไดวิธีที่2แล้วเลคเชอร์ไว้ วิธีที่2นะ หาสายหลอด หน้าปัดที่ตัวไดชาร์จ หาสายหลอดหน้าปัดที่ตัวไดชาร์จ เราจะทำยังไง หนึ่ง นะหนึ่ง ป้อนไฟเมนเข้าไปเราต้องป้อนไฟเมนเข้าไปก่อน ที่ตัวไดนะ คุณจะเอาสายพ่วงมาคีบข้างนอกโดยที่ยังไม่ลองติดตั้งเข้าไปในรถก็ได้หรือถ้าคุณติดตั้งเข้าไปในรถแล้วก็ได้เหมือนกันป้อนไฟเมนเข้าไปที่ตัวไดคืออะไรเห็นไหมตูดไดชาร์จมันจะมีน็อตเบอร์10เบอร์12หรือเบอร์8อะไรก็แล้วแต่มันจะมีสายเส้นหนึ่งเส้นใหญ่ๆเท่านิ้วก้อยอ่ะเราขันมันเข้าไปก่อนขันหลักแบตก่อนหนึ่งขันหลักแบตเข้าก่อนป้อนไฟเมนเข้าไปนะครับ เมื่อป้อนไฟเมนเข้าไปแล้ว เราทำยังไงทีนี้ ข้อที่2นะเลคเชอร์ไว้นะเลคเชอร์ไว้นะข้อนี้สำคัญนะข้อนี้สำคัญ ใช้ test lamp คีบ ที่สายบวกนะบวกบวกขั้วบวกแบตเตอรี่ก็ได้หรือคุณจะคีบที่สายเมนที่คุณขันเข้าไปน่ะก็ได้ต้องคีบบวกนะ หัวใจข้อสำคัญนะ ลืมเปล่าเมื่อกี้ เมื่อเราหาที่ตัวรถเราจะไม่หาสายหลอดที่ตัวรถ เราต้องไปคีบลบคีบตัวถัง แต่ถ้าเราจะไปหาสายหลอดที่ตัวได เราจะต้องคีบบวกนะจำให้แม่นนะคีบบวกเลคเชอร์ไว้เลย คีบบวกเสร็จคีบบวกเสร็จทำไงต่อ เมื่อคีบบวกแล้วสมมุติว่าไดชาร์จเนี่ยอันนี้เป็นแผงไดโอดนะเป็นตัวไดสมมุตินะเมื่อเราคีบบวกปั๊บนี่หลักบวกมันอยู่นี่ปั๊บ คีบบวกเสร็จเรามาจิ้มนี่เลยมันมีกี่ pin ก็จิ้มไปจิ้มไปปั๊บ หลอดไฟติดไหม หลอดไฟไม่ติดแสดงว่าไม่ใช่ หลอดไฟติดไหม หลอดไฟติดแสดงว่าเส้นนี้เป็นสายหลอดนะครับง่ายๆนะครับง่ายๆหาที่รถ หาที่ตัวรถให้คีบลบ หาที่ตัวไดให้คีบบวกจำง่ายๆเลย test lamp แล้วเนี่ย เมื่อเราได้แล้วเมื่อเราได้แบบนี้แล้วใช่ไหมได้ที่ตัวไดแล้วเราก็จะง่ายแล้ว เพราะว่าตัวไดสมมติว่าตัวไดเรามี3ใช่ไหมแต่ตัวที่รถมันมี4ใช่ไหมมันไม่ได้ใช้เส้นหนึ่งแล้วก็ตัดออกไง ตัดออกแล้วก็มาต่อกันดิ เราได้สายหลอดที่ไดแล้ว ไดเรามี3 pin แสดงว่าอีก2เส้นยังไงมึงก็เป็นไฟตรงกับไฟสวิตช์แน่นอนจับมันพันเข้าหากันแล้วก็มาต่อใส่ไฟสวิตช์เส้นเดียวก็ได้หรือคุณจะต่อไฟตรงเข้าเส้นหนึ่งไฟสวิตช์เข้าเส้นหนึ่งก็ได้ ถ้าไดมันมี2อันแบบนี้ล่ะถ้าไดมันมี2 pin แบบนี้ล่ะแล้วปลั๊กเรามี4ที่ตัวรถอ่ะ เราก็เอาสายหลอดมา1เส้นเอาสายไฟสวิตช์มา1เส้นจบ สบายนะครับ ง่ายๆนะครับแต่พี่ๆบางคนยังงงยังไม่รู้เทคนิควิธีการหาสายหลอดนะครับนี่คือเทคนิควิธีการหาสายหลอดนะครับ เพราะฉะนั้น ดูคลิปผมแล้ว ถ้าไม่เข้าใจย้อนดูช้าๆย้อนดูช้าๆกระดาษ กับปากกาครับอย่าลืมครับมันจำไม่หมดหรอกครับหัวสมองคนเราเนี่ย จดครับจดเลยนะครับจดเลย จดไว้ จะได้ไม่ลืมนะครับ ย้อนนะครับ ทบทวนความจำนะผมเคยทำคลิปลักษณะนี้แล้วนะ แต่ก็ยังมี FC พี่ที่สนิทกันนี่แหละแกโทรมาแกหาไม่เจอนะจากเชียงใหม่นะครับ ก็ ลองดูนะครับ ลองย้อนแล้วก็จดเทคนิคผมบอกไปแล้วนะครับจำง่ายๆ จำง่ายๆแล้วคุณที่สิ่งที่คุณจะต้องมีคือนี่ง่ายมาก test lamp นะครับ คุณทำเองได้หรือว่าสายไฟอะไรก็ได้ที่เป็นหลอดไฟอะไรเหลือๆ2เส้นนะต่อ นะครับง่ายนิดเดียวนะครับอย่าขาดนะครับ test lamp นะครับ หาที่ตัว รถให้คีบลบ หาที่ตัวไดให้คีบบวก นี่คือเคล็ดลับเทคนิคง่ายๆและคุณก็จะสามารถต่อได้ทุกรถทุกคันไม่ว่าไดมันจะมา2เส้น3เส้น4เส้น ก็ช่าง นะครับง่ายมากนะครับ คุณจะเอาไดคัตเอาต์นอกมาในตัวหรือคัตเอาต์ในตัวมาคัตเอาต์นอกมันก็เหมือนกันนะครับ ถ้าเป็นคัตเอาต์นอกล่ะเราจะ หาสายหลอด จากตัว คัตเอาต์นอก จากตัวคัตเอาต์นอกเราก็ดูคัตเอาต์มันมี6เส้นใช่ไหมไปย้อนดูในคลิปสายสีอะไร วิธีการต่อคัตเอาต์นอกสายสีอะไรคือสายหลอดเราก็จะรู้แล้วเหลืองคาดขาวเป็นสายหลอดเราจะได้สายหลอดที่คัตเอาต์อยู่แล้วมันง่ายมากแล้วเราจะไปหาสายหลอดที่ตัวรถทำไงแล้วก็ไปคีบลบไงแล้วเราก็จิ้มปลั๊กที่มันมา ปึ๊บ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 เราเจอปุ๊บเราก็มาต่อใส่เส้นสีเหลืองของคัตเอาต์ง่ายนิดเดียวนะครับคัตเอาต์นอกยิ่งง่ายเลยนะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็มา ทักทายพี่ๆนะครับห่างหายไปนานไม่ค่อยได้มีเวลาทำคลิปนะครับก็ยังคงปฏิบัติหน้าที่เหมือนเดิมนะครับก็ มีเวลาว่างช่วงไหนก็จะพยายามทำคลิป แล้วก็จะพยายามตอบทุกคอมเมนต์ทุกคำถามนะครับ ที่พี่ๆถามกันเข้ามาบางทีไลน์ทักมาผมอาจจะอ่านช้านิดนึง หรือตอบช้านิดนึงก็ต้องกราบขออภัยด้วยนะครับผมบางทีก็ไม่ค่อยได้จับโทรศัพท์วุ่นวายมากเท่าไหร่นะครับ ก็ทำงานหน้าร้านด้วยอะไรด้วยนะครับ ก็วันนี้พอมีเวลาก็เลยมาทำคลิปแนะนำพี่ๆนะครับ วิธีการหาสายหลอดที่ตัวไดและวิธีการหาสายหลอดหน้าปัดที่ตัวรถนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับ หวังว่าคงจะเป็นประโยชน์ต่อพี่ๆน้องๆเพื่อนช่างนะครับ ที่เข้ามาชมคลิปของผมนะครับผม สวัสดีครับไปละ